ครับสวัสดีครับผมโค้ชดมนะครับอุดมเมนดูนะครับเป็นหัวหน้าวิทยากรนะครับ คลินิกการฝึกสอนฟุตบอลนะครับ อะคาเดมี่ CHACHOENGSAO นะครับครั้งที่สองนะครับที่โรงเรียนบ้านท่าม่วงนะครับอำเภอสนามชัยเขตจังหวัด CHACHOENGSAO นะครับ สำหรับนะครับแนวทางการฝึกซ้อมนะครับหรือการจัดรูปแบบการฝึกซ้อมนะครับเราก็จะใช้การฝึกซ้อมนะครับในระบบของ Academy นะครับทั่วไปนะครับที่จะใช้การฝึกพื้นฐานนะครับทั้งหมดสี่อย่างนะครับโดยนะครับฐานแรกนะครับที่เราจะนำมาฝึกก็คือเรื่องของการควบคุมลูกฟุตบอลนะครับนะครับก็คือการเลี้ยงฟุตบอลนะครับการสัมผัสลูกฟุตบอลนะครับทั้งข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าด้านในนะครับแล้วก็ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็นะครับฐานที่สองนะครับก็จะเป็นฐานนะครับ coordination นะครับหรือการฝึกประสานสัมพันธ์นะครับของกล้ามเนื้อนะครับระหว่างขาแขนนะครับให้สัมพันธ์กันนะครับเป้าหมายก็คือเพื่อพัฒนาความเร็วนะครับและความคล่องตัวของน้องๆนักฟุตบอลนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะครับในการจัดระเบียบร่างกายนะครับของการเป็นนักฟุตบอลที่ดีด้วยนะครับเราจะสังเกตเราจะสังเกตได้ว่านะครับนักฟุตบอลบางคนเนี่ยนะครับวิ่งทำไมมือไม่แกว่งนะครับทำไมไม่ยกขานะครับฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับทางผมเนี่ยจะเน้นอย่างมากเลยนะครับในในในฐานตรงนี้นะครับเพราะมันเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้นักฟุตบอลคนนึงเนี่ยนะครับมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีการจัดระเบียบร่างกายที่ดีเพื่อนำไปต่อยอดนะครับสู่การเคลื่อนที่กับฟุตบอลหรือแม้แต่กระทั่งการเล่นในระดับสูงขึ้นครับผม ฐานที่สามนะครับก็จะเป็นฐานยิงประตูนะครับซึ่งฐานยิงประตูเนี่ยนะครับเราจะสร้างสถานการณ์นะครับให้นักฟุตบอลเนี่ยนะครับได้ร่วมเล่นกันนะครับในลักษณะการทำ wall pass นะครับเพราะว่าในการแข่งขันนะครับในการแข่งขันจริงๆเนี่ยนะครับมันจะมีคู่ต่อสู้นะครับอย่างน้อยนะครับเข้ามา สกัดหนึ่งคนนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งตรงนี้นะครับเด็กนะครับจะ มีความเข้าใจว่าถ้าเจอคู่ต่อสู้เนี่ยจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับเราจึงจำลองนะครับเอาหุ่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวนะครับซึ่งเป็นในลักษณะของนะครับเหมือน back four นะครับให้ ผู้เล่นนะครับหรือเด็กๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะยิงประตูเนี่ยให้เข้ามาร่วมเล่นกันในลักษณะการทำชิ่ง one two นะครับแล้วก็ตัดเข้าไปยิงนะครับตัวที่สองก็ทำการ rebound นะครับหรือทำการ ซ้ำนะครับและอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นในลักษณะของการเล่น third man run นะครับ ก็คือว่าการร่วมเล่นทั้งหมดสามคนนะครับหนึ่งคนให้หนึ่งคน support นะครับเข้าร่วมนะครับก่อนยิงประตูนะครับผมครับและฐานสุดท้ายนะครับจะเป็นฐานนะครับ small size game นะครับในลักษณะของ สาม วี สาม นะครับก็จะเป็นนะครับ สามผู้เล่นสามเกมรุกนะครับบวกกับพบกับผู้เล่นสามเกมรับนะครับซึ่งตรงนี้ที่เราจะเน้นเลยก็คือในเรื่องของการเล่นเกมรับนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรับนะครับผู้เล่นตัวแรกนะครับจะต้องทำอะไรนะครับเดินเข้าหาหน้าบอลนะครับเพื่อ delay คู่ต่อสู้นะครับตัวที่สองตัวที่สามเข้ามา cover นะครับปิดพื้นที่นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างมากเลยนะครับในการเล่นเกมรับนะครับเรียกได้ว่าที่โรงเรียนเราเนี่ยจะเน้นนะครับในการเล่นเกมรับมาก่อนเลยอันดับแรกนะครับจะให้ความสำคัญมากๆเลยกับการเล่นเกมรับฉะนั้นเนี่ยเด็กทุกคนนะครับต้องมีพื้นฐานในการเล่นเกมรับนะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับ ผู้เล่นในเกมรุกนะครับจะมีทั้งหมดสามตัวเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับที่มันจะเป็นฐานต่อเนื่องนะครับจากฐานยิงประตูนะครับการร่วมเล่นสามคนเนี่ยในลักษณะก่อนที่จะเข้าทำประตูเนี่ยครับก็จะมีการร่วมเล่นนะครับตัวที่หนึ่งนะครับจะทำอะไรตัวที่คนที่มีบอลนะครับจะต้องเลือกเล่นในพื้นที่แนวลึกก่อนนะครับถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเล่นพื้นที่ด้านกว้างนะครับคราวนี้ตัว support อีกสองตัวก็จะทำอะไรนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับในพื้นที่ด้านกว้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับและอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเลือกในพื้นที่แนวรุกนะครับ โดยฐานเนี้ยนะครับจะให้ความจะให้ความสำคัญและให้ความละเอียดเป็นอย่างสูงเลยนะครับเพื่อต้องการให้เด็กเนี่ยมีพื้นฐานนะครับในการเอาไปเล่น small size แบบ ห้าห้าเจ็ดเจ็ด ในอนาคตนะครับหรือแม้กระทั่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับก็ตามนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่ ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ทำให้พื้นที่อำเภอสนามชัยเขตนะครับได้มีโครงการดีๆอย่างนี้เพื่อเด็กและเยาวชนนะครับก็ขอขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ